สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มาพบกับช่อง Nurie เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่น Call of Duty เหมือนเดิมนะคะ เป็น Call of Duty นะคะ ก็เกมนี้มันเป็นเกมยิงเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่เกม Free Fire นะคะทุกคนแค่มันมาจาก Garena เหมือนกันนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่น Call of Duty เหมือนเดิมนะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเล่นแบบถ่ายแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็อยู่ในเกมกันหมดเลยเนาะ แต่ก็อยากเล่นคนเดียวแหละ <laughs> โอเคไหมทุกคนเราจะมาเล่นคนเดียวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเริ่มเลย อาจจะเงียบนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรด้วยไงทุกคน อ่ะ ก็คือมันจะเป็น10คนปะ10คนจริงๆด้วย อ่ะ เสร็จโจร แล้วฝั่งเราอันไหนอะข้างบนหรือเปล่า ฝั่งเรามันจะเป็นข้างบน กำลังรอผู้เล่นนะ พอดีเลย ปืนนี้คือดีมากทุกคนดู แบบนี้แหละ มันจะทำให้เราเล่นเก่งนิดนึงนะ เนี่ยดูฟังเสียง ดูสิ ถามว่าทำไมไม่เล่น Free Fire นะคะ เพราะว่าส่วนมากจะไม่ค่อยชอบเล่นนะคะ ทุกคนช่วยด้วย โอ้ my god สุดยอดสุดยอดไปเลย โอ้ my god is delicious ทุกคนเห็นไหมโชคดีนะที่เราถ่ายคลิปเก็บไว้อะ นะคะ ตายแล้ว <laughs> เมื่อกี้คือแบบทุกคนเห็นไหมเรายิงรัวๆเลย แค่นั้นแหละ <laughs> โอเคค่ะ นี่นะเราจะ คนเยอะ แตกแตกแตก เลือดจะหมดไหม ฝั่งนี้เมื่อกี้มันมาฝั่งนี้กัน ช่วยด้วย โอ้ย ยิงทีมตัวเองแล้ว แตกแตกแตก กลัวกลัว แอบกลัวนิดนึง ยิงตัวเอง คือเสียงดังอ่ะทุกคน หรือว่าเราจะไปรอดักข้างบน อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดทุกคนระเบิด เกือบโดนระเบิดอุ้ยยิงหัว รอดักข้างบน ข้างบนเพื่อนเรารอดักอยู่ อยู่ไหนเอ่ย เกือบไปแล้วนะครับ อยู่ไหนอะ ทีมเรายิงแล้ว คือแบบ ชอบยิง ใครเล่น สามารถเล่นกันได้ คนเต็มเลยอ่ะ เมื่อกี้คนเต็มเลย อุ๊ย มาดักข้างบนดีกว่า อุ๊ยทุกคน ดีเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ค่อยมีคน เต็ม100ตอนนี้เราได้82แล้วนะคะ ฝั่งหนูได้41
Friendly Predator missile inbound.
ระเบิดทั้งนั้น
Friendly hunter killer drone deployed.
ปาระเบิด ตายพอดีเลยอ่ะทุกคนมันยิงเราอ่ะโอ้โหจะชนะแล้ว มายิงกันอย่างนี้เลย ว้าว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  เลือดไม่มีแล้วอ่ะสีเหลืองไม่มีแล้วอ่ะ เอ้า แมวมาหาเราแล้วหรอสวัสดีจ้า ยิงไปสิจ้าสาวเนาะสู ชนะแล้วค่ะ ใครจะได้เป็น MVP ใน วันนี้นะคะมาดูกัน จัสตินจ้า มาดูกันใครจะได้เป็น MVP อ่ะก็ไม่เท่าไหร่อ่ะครับน้องๆเป็น MVP เฉยเลยอ่ะครับ มาค่ะทุกคนเดี๋ยว เล่นต่อไหมเล่นต่อเนาะอุ๊ยเลเวล7ละ <laughs> เพิ่งเลเวล7เนาะเพราะไม่ได้เล่นนานมาก ต่อไปเลยกดออกก่อนนะคะเพราะว่าจะได้ map ใหม่ๆนะคะผมเนาะ เริ่มเลยไหมเริ่มเลยนะ มารอบสุดท้ายเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินแล้วทุกคนก็จะหาว่า ทำไมคลิปมันยาวจังเลยอะไรอย่างนี้ โอเคนะคะทุกคนก็10คนเหมือนเดิม อุ๊ยแบบนี้เหรอ โห หาแทบหาไม่ได้อ่ะ เอาใหม่มาเดี๋ยวเรารอบนี้เราต้องหาให้ได้นะคะ เราต้องหาให้ได้ Oh my gosh ต้องปาระเบิดอะไรไหมล่ะ แตกครับ โอ๊ย ไม่เห็นเราหรือไง อุ้ยไม่ทันอ่ะอันนี้มันเล่นเก่ง มันใช้ปืนอะไรวะ เดี๋ยว หาแทบหาไม่เจอ แทบจะหาไม่เจอเลย บาง คนก็จะยิง